มา map นี้กันนะคะ
After losing all your money trying to find proof of aliens, you decide to work the night shift at a fast food restaurant. However, as you go about doing your duties, you discover that a murderer is on the loose and he may be near. โอเค หลังจากที่เราใช้เงินไปทั้งหมดเนี่ย กับการหาหลักฐานว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริง คุณก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำงานกะดึกในฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ตอนนี้ก็คือในระหว่างที่คุณทำหน้าที่ของคุณอยู่เนี่ย มีข่าวว่ามีฆาตกรเนี่ยหลบเหนือเออทุยหลบหนีมานะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ใกล้ๆที่คุณอยู่ อยู่แถวที่คุณอยู่ก็ได้ โอ๊ย
แปลงงปะไปเล่นกันเถอะอ้าว เดี๋ยวทำไมกูเป็น noob กูเป็น noob อ๋อเหรอเออ โอเค <laughs> noob ก็ noob ปะกดอะไรไม่ได้เลย อ่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ Sad Burger Sad Burger นะคะไปะเราจะมาเล่นกันนะคะ เกมฆาตกร เกมฆาตกรเกมอะไร อันนี้อะไรอ่ะ โอเค เออ นั่งด้วยได้เปล่า ไปด้วย เฮ้ยอย่าหนีดิ ไปด้วย เดี๋ยวอ๋อเหรอไปด้วย ทุกคนครับ ถึงฉันจะเป็น noob แต่ฉันก็น่ารักนะ ทุกคนอย่าใจร้ายกับ noob เออ อย่างนั้นแหละไปด้วย Let's go get down little bit คืนให้สุดนะลงให้มิด โอเค เอาละเรา ฮัลโหล วันที่ 1รับคำสั่งซื้อสินค้า
Let me get a food number two.
Number two โอเค เอาไปเลยค่ะ ไก่กรอบ อะไรต่อ ตอนนี้ได้มีนักโทษหลบหนี ซึ่งหน้าที่นักฆ่าที่หลวมพวก โอเค นักฆ่าที่หลวมพวก อยู่แถวนี้ <laughs> พวกนายรู้จักนักฆ่าที่หลวมพวกหรือ <laughs> นักฆ่าที่หลวมพวก เฮ้ย อะไรอะสัตว์ตกใจหมด พวกมึงทำงานกันบ้างเหอะขอร้องล่ะ
I have a food number
Food number one มึงทำอะไรกันเนี่ยอย่าไปเยี่ยวบนตู้อาหาร ไปดูเกะกะเว้ยอะไรต่ออ่ะ
Food number three.
Number three เอาไป นี่กูทำงานหนักอยู่คนเดียวพวกมึงทำอะไร ทำอะไรกัน อะไรอ่ะ Catch the rat in the bathroom โอเค the bathroom the rat where the rat โอ้อยู่นี่ มับเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มับ เอ้ย จับยังไงอ่ะ อ้าว หนูตายอยู่นี่ไง อ้าว ตายไปแล้ว โอเค Dead rat นี่ไง เอาไปเลยให้ เออ หยิบถังขยะนำถังขยะออกไปข้างนอกกับ dumpster dumpster ใครคือ dumpster เอ้ย พวกมึงอะไรกันเนี่ย เรียบร้อย วะ อะไรอ่ะใครเมื่อกี้อะไร jump scare เหรอไม่ทันมองอ่ะ sorry ไปไหนกันพวกมึงนี่ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยนะ ทำงานกันบ้าง โอเค วันที่สอง ไป ยังไงต่อ วันที่สองแล้วพวกมึงยังไม่ได้ เอาเงินเดือนคนเดียวได้ไหมมาทำไมกันเนี่ยมึงมาทำไมกันฮัลโหลรับคำสั่งซื้อสินค้าสิ
Get a food number two.
น้ำประตูเนี่ยหยิบอาหารสักคนเถอะอะไรอ่ะโอเค ไปเช็ดห้องน้ำกัน ทุกคน อุ้ยเหี้ยตกใจเช็ดให้สะอาดหน่อยเช็ดห้องน้ำมึงเช็ดไม่สะอาดอ่ะให้กูต้องให้กูมากาตามเก็บขี้เก็บทุยเยี่ยวพวกมึงตลอดเลยอะโหลเสร็จแล้วทำไงต่อ โอเค
Number three.
number 3 เอาไปเลยครับโชคดี รับออเดอร์ดิ อะไรนะอ๋อ Hey I sure about
Why are you running?
นั่นไง ว้าว
Why are you running?
หายไปเลยหายไปเลย <laughs> แทบสไลด์มาเลยนะพวกไปแล้วเหรอ หยอกจัดฆาตกรหรือผีกูถามจริงไงต่ออ่ะ
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
นักโทษก็ ยังหลบหนีอยู่แล้วมันก็ ยังอยู่ตรงนี้
If you have any information, contact the police.
จะเจอกันหรือเปล่า ให้มองมาที่ฉันหรือเปล่าอะไรของมึงเนี่ย วันที่สามนะคะ แค่แมงมุมในตู้แช่แข็ง
Nice.
อีเอ้ยไหวไหมเพื่อนเฮ้ยฆ่าแมงมุมให้กูหน่อย เออนั่นแหละ มึงทำกันเลยจะเบียดกูทำไมเนี่ย เคหมดแล้วแม่งสยองที่ผ่านเลยพี่ โทรศัพท์
Hey, I got an alert that the window was broken.
ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะเราอัดนี่อยู่ พูดว่าอะไร
Hopefully it was just a false alarm. If not, open the safe behind the Employee of the Month picture. The code is 1234.
1 2 3 4 the safe โอเครอไปดิ 1 2 3 4 Take the gun. Holy shit ยิงมันได้ไหม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอาแล้วยิงไม่ได้แล้ว เฮ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อาจับเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ กระจกมันแตก อ้าวแล้วกูต้องทำไง อ้าว อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนั่นใครนั่นใคร ช่วยด้วยครับ เพื่อนๆครับมันมีคนวิ่งมาครับ เอ้า เอ้าแล้วกูยิงไม่ได้แล้วฮัลโหล อะไรอะ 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 จบ